หยุดความโกรธแค้นด้วยสติปัญญา ความโกรธเปรียบเสมือนไฟที่เผาผลาญใจของเราเอง ยิ่งเราเก็บมันไว้นานเท่าใด ก็ยิ่งทำร้ายตัวเรามากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โกรธตอบโกรธย่อมดับความโกรธ ไม่ได้เปรียบเหมือนไฟที่เจอไฟ ไม่สามารถทำให้ไฟดับลงได้ สิ่งเดียวที่จะดับไฟได้คือ น้ำแห่งสติและปัญญา แนวทางใช้สติปัญญาดับความโกรธ 1. หยุดและเฝ้าดูความโกรธ เมื่อรู้สึกโกรธ อย่าเพิ่งโต้ตอบทันที ให้หยุดและพิจารณาว่าความโกรธเกิดขึ้นจากอะไร สังเกตอารมณ์ของตัวเอง รู้ทันความโกรธมันก็จะเริ่มเบาบางลง 2. เข้าใจความไม่เที่ยง อารมณ์โกรธก็เหมือนเมฆบนท้องฟ้า มาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ถ้าเรามองความโกรธเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวก็จะไม่จมอยู่กับมัน 3. ให้อภัยเป็นทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดโกรธตอบความโกรธย่อมเป็นคนโง่ แต่ผู้ใดตอบความโกรธด้วยเมตตาย่อมเป็นผู้ชนะที่แท้จริง การให้อภัยไม่ได้แปลว่ายอมแพ้แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ 4. มองจากมุมของอีกฝ่าย ลองคิดว่าอีกฝ่ายอาจมีเหตุผลของเขา อาจกำลังเผชิญความทุกข์ของตัวเองอยู่ เราอาจกลายเป็นผู้ปลอบโยนแทนที่จะเป็นผู้โกรธตอบ 5. ฝึกเจริญเมตตา ทำสมาธิแผ่เมตตาให้ตัวเองและผู้อื่น อธิษฐานให้ทุกคนมีความสุขความโกรธจะค่อยๆละลายไป หากใช้สติและปัญญาพิจารณาความโกรธเราจะเห็นว่า มันเป็นเพียงคลื่นอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่จำเป็นต้องให้มันมามีอำนาจเหนือตัวเรา ด้วยการฝึกสติและเมตตา เราสามารถดับความโกรธและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดทุกท่วมท้น จงมีสติแล้วความโกรธจะไม่มีอำนาจเหนือเรา ความโกรธเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่การปล่อยให้มันครอบงำจะทำให้เราทุกข์ทั้งกายและใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความโกรธเปรียบเสมือนถ่านไฟร้อนที่เราถือไว้เพื่อจะขว้างใส่ผู้อื่น แต่สุดท้ายมันกลับเผาไหม้เราเอง หากเราอยากมีชีวิตที่สงบสุขเราต้องฝึกปล่อยวางความโกรธและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปัญญา วิธีใช้ปัญญาเปลี่ยนความโกรธเป็นเมตตา 1. สังเกตว่าความโกรธเริ่มจากความคิดของเราเอง ลองพิจารณาดูว่าความโกรธเกิดขึ้นเพราะอะไร ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกโดยตรง แต่เกิดจากความคิดตีความของเราเองถ้าเราเปลี่ยนมุมมองความโกรธก็จะค่อยๆลดลง 2. เข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนเราย่อมทำผิดพลาดกันได้แม้แต่ตัวเราเองก็เคยทำผิด หากเราคาดหวังให้คนอื่นสมบูรณ์แบบ เราจะมีแต่ความผิดหวัง ให้อภัยและเข้าใจผู้อื่น แล้วใจเราจะเบาสบายขึ้น 3. ใช้หลักธรรมะ ขันติ ความอดทน ความอดทนเป็นอาวุธของคนฉลาด ถ้าเราอดทนต่อคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ดีเราจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ถ้าคนอื่นร้อน เราไม่ร้อนตาม เราก็จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง 4. มองปัญหาเป็นครู แทนที่จะโกรธคนที่ทำให้เราไม่พอใจ ลองคิดว่าเขาคือ ครูสอนใจ ที่ช่วยให้เราได้ฝึกสติ ฝึกความอดทน ทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่พอใจล้วนเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเอง 5. ปล่อยวางและให้อภัย บางเรื่องอาจไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะเก็บมันไว้ทุกข์หรือปล่อยมันไปเพื่อความสุข การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่หมายถึงเราเข้มแข็งพอที่จะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นมาทำร้ายใจเราอีก เมื่อความโกรธเกิดขึ้น จงอย่าด่วนตอบโต้แต่ให้ใช้สติและปัญญาพิจารณาว่ามันเกิดจากอะไร มองมันอย่างเป็นกลางแล้ว เราจะพบว่าไม่มีเหตุผลที่แท้จริงที่จะต้องโกรธ ดับไฟโกรธด้วยสติดับทุกข์ด้วยปัญญา จงเลือกสันติแทนความโกรธแล้วชีวิตจะเป็นสุข ความโกรธเปรียบเหมือนยาพิษที่เรากินเองแต่หวังให้คนอื่นได้รับผลร้าย ในขณะที่เรายังยึดมั่นกับความโกรธคนที่เราโกรธอาจไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย แต่เป็นตัวเราที่ทุกข์และเผาไหม้ใจตนเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า บุคคลใดไม่โกรธตอบต่อผู้ที่โกรธ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงครามที่ยิ่งใหญ่ การชนะผู้อื่นนั้นยาก แต่การชนะใจตนเองนั้นยากกว่า ผู้ที่ชนะตนเองได้จึงเป็นผู้ที่พบกับความสงบที่แท้จริง แนวทางขจัดความโกรธด้วยสติปัญญา 1. ตั้งคำถามกับตัวเอง ความโกรธนี้มีประโยชน์หรือไม่ เมื่อรู้สึกโกรธ ให้หยุดและถามตัวเองว่า ความโกรธนี้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม มันช่วยแก้ปัญหาหรือทำให้ทุกอย่างแย่ลง ถ้าโกรธแล้วสุขภาพแย่ลง อารมณ์เสียความสัมพันธ์พังแล้วจะโกรธไปทำไม เมื่อตั้งคำถามแบบนี้เราจะเริ่มมองเห็นว่าความโกรธไม่มีประโยชน์เลย 2. ใช้หลักอภัยทาน การให้อภัยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเราเองจากพันธนาการของความทุกข์พระพุทธองค์ตรัสว่า โกรธตอบโกรธเป็นการเพิ่มไฟ แต่ตอบโกรธด้วยเมตตาเป็นการดับไฟ 3. ฝึกสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์ ความโกรธมักเกิดจากใจที่ฟุ้งซ่าน ถ้าเราฝึกสมาธิให้จิตใจสงบ เราจะมีพลังควบคุมอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้โกรธ เราจะสามารถเลือกตอบสนองด้วยปัญญาแทนการใช้อารมณ์ 4. มองให้ลึกซึ้ง ทุกคนมีเหตุผลของเขา บางครั้งคนที่ทำให้เราโกรธ อาจไม่ได้ตั้งใจหรืออาจมีความทุกข์ของตัวเอง เราลองถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นเขา เราจะทำแบบเดียวกันไหม เมื่อเราเข้าใจที่มาของการกระทำของคนอื่น ความโกรธของเราจะลดลง 5. ระลึกถึงความไม่เที่ยง ทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยง อารมณ์โกรธก็เช่นกัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่ไปยึดติดกับมัน มันก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้ ความโกรธเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่เราต้องไม่ยอมให้มันควบคุมชีวิตของเรา คนที่มีสติจะไม่ปล่อยให้ความโกรธทำลายความสุขและความสัมพันธ์ของเขา ดับความโกรธด้วยเมตตา ดับความทุกข์ด้วยปัญญา หากเรามีสติและรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความโกรธ แต่จะเป็นผู้ที่มีอิสระและความสงบในใจ ความโกรธเป็นเสมือนพายุที่พัดผ่านจิตใจของเราหากเราไม่รู้จักควบคุมมัน มันจะทำลายทั้งตัวเราและคนรอบข้าง แต่หากเราใช้สติปัญญามาเฝ้าดูความโกรธแทนที่จะปล่อยให้มันครอบงำ เราจะพบว่าความโกรธเป็นเพียงเงาแห่งอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อใดบุคคลมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อนั้นความโกรธย่อมไม่มีอำนาจเหนือตัวเขา วิธีเผชิญหน้ากับความโกรธอย่างชาญฉลาด 1. หายใจลึกๆก่อนตอบสนอง ทุกครั้งที่เรากำลังจะโกรธ ลองหยุดแล้วสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆสัก 3-5 ครั้ง การหายใจช่วยให้สมองสงบ และมีเวลาคิดก่อนที่จะพูดหรือทำสิ่งที่อาจทำให้สถานการณ์แย่ลง 2. มองความโกรธเป็นเพียงเมฆผ่านฟ้า อารมณ์โกรธก็เหมือนก้อนเมฆ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่มันจะลอยผ่านไปเอง หากเราไม่ไปยึดติดกับมันเราก็จะไม่จมอยู่ในความทุกข์ 3. ใช้ขันติเป็นเกราะป้องกันใจ ความอดทนคืออาวุธของผู้มีปัญญา คนที่สามารถอดทนต่อคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ดีของผู้อื่น โดยไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธคือผู้ที่มีจิตใจแข็งแกร่งอย่างแท้จริง 4. เข้าใจว่าความโกรธไม่ได้แก้ปัญหา ลองสังเกตว่าในอดีตทุกครั้งที่เราโกรธ มันทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลง ส่วนใหญ่แล้ว ความโกรธนำไปสู่ความเสียใจและปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเสมอ 5. ให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเอง การให้อภัยไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเราเลือกอิสรภาพจากความทุกข์ การแบกความโกรธไว้เหมือนแบกหินหนักไว้บนหลัง ปล่อยวางเถอะแล้ว เราจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างเบาสบาย แทนที่จะปล่อยให้ความโกรธควบคุมชีวิตลองเปลี่ยนมาใช้สติปัญญา เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างมีเหตุผลหากเราสามารถควบคุมความโกรธได้เราจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง โกรธหนึ่งครั้ง ทุกสองเท่า สงบหนึ่งครั้ง สุขเพิ่มเป็นร้อย จงเลือกความสงบเหนือความโกรธแล้วชีวิตจะเป็นสุข ความโกรธเป็นเปลวไฟที่เผาผลาญจิตใจ เราอาจรู้สึกว่าการโกรธเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่หากเราปล่อยให้มันครอบงำ ก็เปรียบเสมือนเรายอมให้ไฟเผาบ้านของตัวเอง การเรียนรู้ที่จะดับความโกรธด้วยสติปัญญา จึงเป็นหนทางสู่ชีวิตที่สงบสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เปรียบเสมือนน้ำใสที่ไม่ขุ่นมัว ย่อมมองเห็นสัจธรรมได้อย่างแจ่มแจ้ง แนวทางดับความโกรธให้หมดไปจากใจ 1. ทำความเข้าใจว่า ความโกรธคือความทุกข์ของเราเอง ทุกครั้งที่เราโกรธเป็นตัวเราที่เป็นทุกข์ก่อนหัวใจเต้นเร็ว สมองสับสน สุขภาพจิตเสีย คนที่เรากำลังโกรธอาจไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วเราจะปล่อยให้ความโกรธทำลายตัวเองไปเพื่ออะไร 2. ตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง คนที่ทำให้เราโกรธ วันนี้อาจเป็นศัตรู วันพรุ่งนี้อาจเป็นมิตร อารมณ์ก็เช่นกัน วันนี้โกรธ วันพรุ่งนี้อาจลืม ถ้ารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทำไมต้องไปยึดติด 3. ให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมให้ใครมาทำร้าย แต่หมายความว่าเราปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์ คนที่ให้อภัยได้คือคนที่มีจิตใจสูงส่ง ไม่ใช่คนอ่อนแอ 4. มองปัญหาด้วยสายตาของผู้รู้ ลองมองดูว่าอะไรเป็นสาเหตุของความโกรธ เกิดจากการคาดหวังมากเกินไปหรือไม่ เรากำลังยึดมั่นถือมั่นเกินไปหรือเปล่า เรากำลังมองเพียงด้านเดียวของปัญหาหรือไม่ เมื่อพิจารณาดีๆเราอาจพบว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องโกรธเลย 5. เปลี่ยนความโกรธเป็นพลังบวก แทนที่จะเสียเวลาไปกับการโกรธ ลองใช้พลังนั้นไปทำสิ่งที่สร้างสรรค์เช่นออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ทำสมาธิ หรือพัฒนาตัวเอง การทำแบบนี้จะช่วยให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบ คนที่ดับความโกรธได้คือคนที่มีชัยชนะเหนือใจตนเอง หากเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้เราจะพบกับความสงบสุขและมีชีวิตที่เบาสบาย ความโกรธไม่เคยทำให้ชีวิตดีขึ้น มีแต่ปัญญาเท่านั้นที่พาชีวิตไปสู่ทางที่ถูกต้อง จงเลือกสติแทนที่จะเลือกความโกรธ แล้วชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ความโกรธเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์และเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสงบในจิตใจของเรา หากเราไม่รู้จักควบคุมมัน มันจะกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนเราไปตลอดชีวิต แต่หากเรารู้จักใช้สติและปัญญาจัดการกับมัน ความโกรธจะหมดอำนาจ และเราจะเป็นอิสระจากความทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลผู้มีสติย่อมไม่ถูกไฟโกรธเผาผลาญ ดุจดั่งทะเลลึกที่ไม่ถูกรบกวนด้วยลมพายุ ขั้นตอนสุดท้าย ปล่อยวางความโกรธเพื่อพบกับอิสรภาพทางใจ 1. ตระหนักว่าความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป อารมณ์โกรธก็เช่นกันมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ก็ดับไป อย่าไปยึดติดกับมัน จงปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนคลื่นน้ำที่ซัดเข้าฝั่งแล้วสลายไปเอง 2. มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ความโกรธมักเกิดขึ้น เพราะเรายึดมั่นในความคิดของตัวเอง แต่ถ้าเรามองปัญหาด้วยใจที่เป็นกลางเราจะเห็นว่า ไม่มีใครถูกตลอดเวลา ไม่มีใครผิดตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัยที่เกิดขึ้น เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่โกรธคนอื่น โดยไม่จำเป็นและเลือกใช้เหตุผลแทนอารมณ์ 3. ฝึกจิตให้มีเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง แทนที่จะมองคนที่ทำให้เราโกรธเป็นศัตรู ลองเปลี่ยนมุมมองเป็น เขาเป็นผู้ที่กำลังมีความทุกข์ คนที่ทำร้ายผู้อื่นมักเป็นคนที่มีปัญหาในใจของตัวเอง แทนที่จะโกรธเขาให้แผ่เมตตาและให้อภัย 4. หยุดเล่าเรื่องความโกรธซ้ำๆในใจ บ่อยครั้งที่เราโกรธเพราะเราคิดซ้ำๆถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่พอใจ ยิ่งคิดยิ่งโกรธ แต่หากเราเลิกเล่าเรื่องราวนั้นให้ตัวเองฟังซ้ำๆ จิตใจก็จะสงบลงได้ง่ายขึ้น 5. ให้อภัยแล้วเดินหน้าต่อไป การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกเส้นทางที่ดีกว่าสำหรับตัวเอง ถ้าเรายังเก็บความโกรธไว้ เราก็ยังผูกตัวเองไว้กับอดีต แต่ถ้าเราให้อภัย เราจะสามารถเดินไปสู่อนาคตที่มีความสุขได้ โกรธแล้วได้อะไร ปล่อยวางแล้วได้อะไร ถ้าโกรธเราเสียสุขภาพจิต เสียเวลา เสียพลังงานชีวิต ถ้าปล่อยวาง เราได้ความสงบ ได้ปัญญาและได้อิสรภาพทางใจ สุดท้ายแล้ว การให้อภัยและการปล่อยวาง ไม่ได้ช่วยคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเอง เมื่อเราเลือกที่จะปล่อยความโกรธไป เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง และมีชีวิตที่เบาสบายเหมือนนกที่บินอยู่บนฟ้า เมื่อเราเดินทางผ่านแนวทางต่างๆ ในการดับความโกรธมาถึงตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การนำไปปฏิบัติจริง เพราะการรู้ธรรมะอย่างเดียว แต่ไม่ลงมือทำก็เหมือนมีแผนที่แต่ไม่เคยเดินทาง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า รู้ธรรมะ100 บทแต่ไม่ปฏิบัติย่อมไม่เกิดประโยชน์เท่ากับรู้เพียงหนึ่งบทแล้วนำไปใช้ หัวใจสำคัญของการดับความโกรธ 1. เข้าใจธรรมชาติของความโกรธ ความโกรธไม่ใช่สิ่งถาวรมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ความโกรธทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่ใช่คนอื่น ไม่มีอะไรที่ควรค่าแก่การโกรธจนทำลายจิตใจของเราเอง 2. ใช้สติรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อโกรธให้หยุดคิด แล้วหายใจลึก ฮ่าฮ่า สังเกตว่าความโกรธมาจากความคิดของเราเอง ตระหนักว่าความโกรธไม่ได้แก้ปัญหามีแต่จะสร้างปัญหาเพิ่ม 3. ฝึกความอดทนและปล่อยวาง ใช้ ขันติ อดทนต่อสิ่งเร้า โดยไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ฝึกปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้แล้วจิตใจจะเบาสบาย ฝึกมองปัญหาด้วยสายตาของผู้รู้แล้ว เราจะเห็นทุกอย่างเป็นกลางมากขึ้น 4. ให้อภัยและแผ่เมตตา การให้อภัยทำให้ใจเราหลุดพ้นจากโซ่ตรวนของความทุกข์ มองคนที่ทำให้เราโกรธว่าเขาเองก็มีความทุกข์ในใจ แทนที่จะเก็บความโกรธไว้ลองเปลี่ยนเป็นส่งความปรารถนาดีให้แทน 5. เปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวก ใช้พลังของอารมณ์เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง แทนที่จะจมกับความโกรธนำพลังนั้นไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ โฟกัสกับปัจจุบัน อย่าปล่อยให้อดีตมาทำร้ายจิตใจเรา ชีวิตที่ปลอดจากความโกรธ คือชีวิตที่มีความสุข สุดท้ายแล้วการดับความโกรธไม่ได้เกิดขึ้นจากการบังคับตัวเอง แต่เกิดจากการเข้าใจและปล่อยวาง เมื่อเราเห็นโทษของความโกรธ และตระหนักว่ามันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเราเลย เราจะค่อยๆห่างจากมันไปเอง เมื่อใดที่เราเลิกเป็นทาสของความโกรธ เมื่อนั้นเราจะพบอิสรภาพที่แท้จริง จงเลือกความสงบแทนความโกรธ เลือกปัญญาแทนอารมณ์ แล้วชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง